วันนี้ผมจะมารีวิวปืน Nerf รุ่นกากมากครับ50กว่าบาท นี่ครับ นี่ครับ ลายนี่ด้วยครับ นี่ครับเป็นปืนที่ มีกระสุนนะครับ เป็นกระสุนโฟมเหมือนปืน Nerf ครับ ใส่เข้าไปครับ ตรงนี้ เข้ามาครับนี่ครับที่ชัก มันก็จะอยู่อย่างนี้ครับ ดันตัวหัวกระสุนเข้าไปให้สุด มันก็จะสุดเท่านี้ครับ เราก็ยิงกันเลย มาครับ เราก็จะมาถ่าย ตัวนี้นะครับปรับเป็นศูนย์หน้าได้ครับ ไม่มีศูนย์หลังครับ อันนี้ไกปืน อันนี้ไว้ที่พักกระสุน เอาไว้ใส่เล่นๆครับ นะครับ ต่อมาเราก็จะไปยิงกันเลยครับ
จะมากลางวันจะเอาที่เวลาที่ไหนมาข้าวก็ขายยังไม่หมดเนาะจะเก็บก็ยังไง
นะครับเรา ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ